โอ้เรื่องใหญ่แล้ว my god my god my god นะครับนายกพี่หนูเสี่ยหนูของผมเนี่ยไปมีรูปคู่ถ่ายรูปคู่กับเบนสมิธราชาสแกมเมอร์เบอร์หนึ่งของโลก number one ได้อย่างไรโธ่ my god my god my god เฮ้ยมันต้องเรื่องใหญ่หรือเปล่านะครับคืออย่างนี้ อืมพูดไม่ออกเลยเนี่ยนะนะครับขอร้องเพลงให้ให้ฟังสักหน่อยไหมมันนึกถึงเพลงนี้จริงๆเลยนะ พี่จนทนเศร้า เจ็บปวดไม่เบาถึงคราวป่าชัย <laughs> คือเอาเป็นข้อข้อเลยไหม จะต้องไล่เป็นข้อข้อเลยไหมครับเรื่องความสุจริตเป็นที่ประจักษ์มาตรฐานทางจริยธรรมของนายกพี่หนูเสี่ยหนูเนี่ยเริ่มตั้งแต่ไปมีทะเบียนบ้านในที่ดินเขากระโดงคำพิพากษาศาลบอกว่าเป็นที่การรถไฟแห่งประเทศไทยไปมีได้อย่างไร มอโต้จีพีไปโอนงบให้กับคนที่น่เขากระโดงถูกฟ้องไปแล้วมีคำพิพากษาไปแล้วนะรวมถึงเรื่องน้ำท่วมวันนี้ถ่ายรูปคู่กับเบนสมิธมันต้องจัดหนักแล้วเว้ยเฮ้ยว่าไงส้มน้องส้มว่าไงฮะว่าไงใครว่ายังไงจะเอาแหมมันมันมัน เฮ้ย มันยังไงอ่ะมัน มันต้องไปแล้วอ่ะมันต้องไปแล้วอ่ะที่ทำหาความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ของนายกพี่หนูเสี่ยหนูมียังไงมีอยู่หรือไม่อย่างไรมียังไงมีข้อไหนอะไรยังไง โอ้หนักหนักเว้ยหนัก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 เอาเอาพี่น้องประชาชนเอานะรูปถ่ายเนี่ยนะมัน แม่โอ้ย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 ฝากไปถึงน้องส้มด้วยนะน้องส้ม